เจ๊จะเศร้าเลย ขันบ่ออกว่ะ ขาดแล้ว
แน่ไม่ได้พลาดขันจนขาด
แนะนำด้วยนะร้านนี้ร้านเพิ่นอยู่ไหนเนี่ย
รั่วการยางครับ ง่ายมาแต่หัวหมาก
นี่ครับ
ที่การ
บรรลัยกันชิบหายการช่าง
เอาน็อตที่มันขาดออกนะครับ ตอนแรกมันก็ดีๆอยู่ดอกไปขัน
นี่วะ
มันบ่ออกเลยข่มขืน ขาดเลยขันสองคน
มาแล้วเฮ้ย
แต่ว่า คนเชื่อมนี่ต้องให้ผู้ตาตีบผู้เวลานั้นรับได้ไวกว่าหมู่ครับมันจะบ่เข้าตานะครับมันก็สิแบบ
รีวิวนี่เจ้าของร้านนี่ ของร้านเหรอ แล้วตำแยก ฉิปหายการช่าง
ต้องเอาข้างนอกข้างนอกน้ำบ่
คือบ่ใส่หมวก safety ล่ะครับมันก็จังซั่นแหล้วเอาแจกมากกว่า
โอ้เนี่ยมาแล้วพลาดขันจนขาดเลย นี่แหละ คนกับสองคนเดียว ขาด
การเปลี่ยนยางสิบล้อนะครับ
โอ้นอนรถที่บอก
ขาดอ่ะ ขาด
เครื่องมือ
พอก่อนสิ
ของ
ก่อนพอก่อนจะหน่อย
คนขับรถก็มีซ้ำนี่แหละครับมันสร้างเพิ่นก็
ไปแล้วไปแล้ว
สิมีอยู่
รุดแล้วกันอ่ะ เอาหมุนไปด้วย ไอตัวเชื่อมแล้วมันรุดอ่ะ
บ่รู้ดอกพอสิโซนแหนกไว้มันเลยออกง่าย
โอ้ยเชื่อมบ่ติด โอ้ย ต้องเชื่อมข้างในน้ำไม่ได้เชื่อมติดที่ไหนคนที่นั่นน่ะ โอ้ เชื่อมเลยเชื่อมเลยเชื่อมเลยเชื่อมข้างนอกแล้ว
ยิดขวาไกลด้วย ปันไล่ย่นต่ออยู่
เอาป่านนี้ร้านรั่วการยางเฮ็ดบ่ได้เด้อครับเจอบรรลัยการสร้างมาเฮ็ดครับ
ไอ้มันนิ่งๆหน่อยสิเวลาตัดเขาดูมันจะเวียนหัว เห็นด้วย
อันนี้ยังเนี่ยฉิปหายการช่างบ่
หายการช่างบรรลัยการช่าง
เล่งสุดเลยเด้อ
เชื่อมเอาข้างในน้ำ
สำนักจนมันไม่กัดตี
แม่นอยู่ครับ
เจ้าขันจนขาดเจ้าเชื่อมซะนี่จะอยู่บ่เนาะ อันนี้มันสองคน รถสิบล้อบักยันบักไงขันขาดกูเงิน
โอ้ย ยังมันสิไปทนมือมนุษย์ครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิบล้อโม่ซิ่ง เขาจะเอิ้นว่าอย่างนี้วะคนโง่บอกเฮ้ยขันเนี่ยขันน็อตจนขาด
โอ้เขาฝีมือเขาจอมยุทธเขาสูง
นี่คือจอมยุทธเด้ เป็นยังไงบัตรที่นี่ เอ้ย
ยังตัวเดียวครับตัวอื่นออกหมดแล้ว
เอาลองไปอีกรอบนึง
มาขันน็อตตัวเดียวเบิ่งทุกคนจะคนวะ เงี้ยบ่ได้เด้อ เก็บไป
ไอ้มันเย็นๆกว่านั้นจังหน่อยสิ
ใจห้อน
เอา เบิ่งกันครับบานนี้สิออกวะ
เดี๋ยวเอาลงต่ำก่อนเดี๋ยวเอาลงต่ำก่อน
โอ้สิเอาแห้งอย่างเดียวอ่ะใส่แห้ง
เหยียบได้แบบนี้เอาได้
เอิ้นใส่กำลังแก้ปัญหา บ่ได้ใส่เงิน
อยู่
ได้สองแรงคือเก่าครับสองแรง
ไปสองแรง
สองแรงครับสองแรง
แล้วสองแรงก็ เอออยู่ก็โยไม่ อยู่บ่
ออกแล้ว
ออกแล้วโอ้ย บ่ เชื่อไหมเชื่อไหม โอ้ยเชื่อมกับขาด
เอา
เอาแล้วมึง หมุน
โอ้เสียบมาอยู่
บ่ออก
บ่แล้วหรอกครับ เฮ็ดจังไดวะนี่ ร้านที่3ครับ
ออกแล้วครับ ถ่ายแบบนี้
คุณต้องเชื่อมทางไหนคุณเนี่ย
อัดเป่ากันมาเลยเห็นมุมวิดีโอป่ะ
วันนี้กูจะเกิด สาขา3ครับ
รับตาเลยเด้อไปเนี่ย
ไม่ได้ยุบหรอ
ครับ
นี่ร้านบรรลัยยนต์บ่ ร้านบรรลัยยนต์นะครับมันก็
จำเลยแกมาเนี่ย เป็น
อันจบหลักสูตรคือกันแล้วครับมันก็ สาขา3คือกันแล้วครับนี่ ว่าเพิ่นเห็นตะปูอยู่หรอกครับบ่บอกน้องนะครับ
หัวไหมหัว
บัวดิเดี๋ยวในจอดแม่ที่แจ้งทางมาออกไอ้
ฟังกันออก
นี่คือน็อตใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับแต่ตอนนี้ มันไม่ออกครับตอนนี้ หาวิธีเอาออก
นะมันจะจบก็ฉิบหายการช่างนี่แหละ
เออ
เนี่ย ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้มันอยู่ข้างในเนี่ยตัวนี้แดงมาเลยดิ
อะไรเนี่ย ตัวติงมันเด้อ ไปคันเด้อเชื่อมมันบ่ออกเลยเด้อ รัดทีมอย่างเดียวเลยทีนี้
มันห่อนมันบ่ทันเข้า
แม่นนี่ เล็กมาได้ไอ้แข็งอยู่นี่พานคันเลยเว้ย
แข็งเลยมันตีตีห่วย
ไปสองรอบพอออกสองรอบมึงลองไปเหรอ นี่เป็นโซ่ เอา ลองไปมึงออกครับ ไปหรอกออก
อ้าวผู้ใหญ่บ้านที่นี่ เฮิดเฮิดเฮิด
โอ้ยสำเร็จก็ได้เลือดเลย
เออนั่นละเขาเลิกกันแล้วดีแล้ว
เอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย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 
ขยับแล้วขยับแล้ว
ขยับแล้วน็อตเชื่อมมา
บ่ออกแล้ว
ออกวะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว พอแล้วพอแล้ว ออกบ่ออกแล้ว แมนบ่
แมนแมนแมน
แมน
หอดบ่ติง
เกียงตั้งตรงตั้งตรงตั้งตรง
โอ้ยยังวะ ตาย น็อตตัวเดียวจะค้นเนี่ยเอา1 2 3 4 5 6คนเอา
มันอยู่มาบ่บ้าน
ตอนนี้น็อตยังไม่ออกเลยนะครับ
แต่มึงว่าได้ไปเสี่ยมสิ ว่าตัวไหนเห็นบ่
บ่เลย เสี่ยมหัวตัวไหนนี่มึงไปตัดทิ้งเลยเนี่ยที่นี่ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เมื่อใช้เก็บได้เนี่ย ครับ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ออก เอาตัวไม่ก็ เบิร์ดน็อตพอดีเลย
ผมบอกเอาไว้เนี่ย
เอาลง ไปเฮ็ดงานร้อนหมุนไอ้เนี่ย หมุนเป็นเมื่อไอ้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงหน้าต่างไม่อยู่หรอก หมุนเป็นเมื่อไอ้เนี่ย
มันสิไหลมาแล้วนะ
เอาหมุนรอไว้
ถ่ายคลิปแล้ว เอาแล้วจะดังทุกคนแล้วเลยเนี่ยลงยูทูบแล้วมาเนี่ย
คอยล็อกดีไปเด้อดึงคืนนะ เออ
มันแจ้งที่ตัวไหนนี่ มันมีอย่าง
นี่ยังไงนี่
ตัวไหนบ่ติดเลยเห็นบ่ สองสามรอบที่ผ่านมาบ่ติดตัวไหนเลยบ่ หน่อยติดเสียแน่นี่เห็นบ่น่ะ ไม่เจียมมายังบ่ติดตัวไหนมันก็เลยบ่อยู่
ตัวไหนเนี่ยเชื่อมทางตัวไหนเนี่ย ตัวไหนบ่ได้เชื่อม
บอกเลย
ปล่อยเบรกปล่อยเบรก
มันโอ้ครับ มัดรถก่อน
ตายตาย
บอกได้ป่ะ
ดูเเร็ว เออ เฮ้
ไปจับยังทันได้ ปล่อยรับอยู่ จับมองนี่มัน
เออ แล้วอ๋อ
เจอบรรลัยการช่างเป็นไง
รายการช่าง เออออกแล้ว เดี๋ยวไปจอดเนี่ย อันนี้เหรอคันนั่นเนี่ย เธอไปดับเครื่องอะไรปะ ออกแล้ว
ตัวเดียวบอก
เบิดยัง
เขาบริเฮ็ดจังซั่น แท่งงัด
หูรู้แทงงัดอ่ะ เออ
แทงครับ
เอาน็อตใส่ตัวไหนก็ได้เบิดถ้าอันน้ำมันแล้ว
อันนี้ เจ้าของกิจการมาเลย
เออรั่วกันยาง
เอาไหมเอาไหม เริ่มต้นตัวนี้เริ่มตัวนี้ ตัวที่มันมีหัวนะเริ่มเลย ใช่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 
มันแม่นหมองจอดรถเด้หมองทางเขาออกเขาได้นั่น
ใช่เอาตัวไม้แหลุงแม่ตัวไม้
ร้านสร้างวะ
เรียบร้อยแล้ว
พุ่มโชคการยางอยู่วะ
ฉิปหายการช่างเรา
ใส่ฟังไหนใส่ตัวนี้บ่
มันแม่นเจ้าน่ะ
เดี๋ยวหลอดมา เดี๋ยวไปเอาไอ้ค้อนอีกตัวนึง
เออ
ใช่ เปลี่ยนยาง ฮะ
เอาไปเปลี่ยนใส่เปลี่ยนร้าน
นั่น แค่ ใส่ผู้ใดซอยมัน
มันมีคนซอย บ่ซอยคนอื่น
แต่มันยังบ่ซอย
ก็บอกผมว่าเห็นมาซอยหมูจะเปลี่ยนเลยมั้ย ซอยหมูก็เฮ็ดจังได๋นี่คันบ่ซอยหมูก็เป็นผู้เดียวมันเฮ็ดยาล้านแล้วกัน เพราะว่าซั่น งานเลยว่ะ
เฮ็ดไวๆกว่านั้นนี่ที่
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวรออีกล้อนึง ดูสภาพ โคตรเหนื่อย นี่คือชิ้นส่วน หัวน็อตที่ขาด เป็นตัวในนะครับ อันนี้ ตัวในขันเสร็จแล้วทีนี้ก็ เหลือล้อนอก จบข่าวบรรลัยการช่าง บรรลัยจริงๆ <laughs> อุ้ย ขันจนน็อตขาดปวดโพ มันจะบูมีน็อตตัวนึงอ่ะ
เอามัน
ว่าน็อตมันเชื่อมไปแล้วสองตัวนะ มันจะบู
น็อตขาดตัวเดียวบ่
มันจะขาดตัวนึง
ขาดตัวเดียวขาดตัวเดียว
ตัวนึงไว้บ่มีอย่างดอก น็อตจะเสียไปหนึ่งตัวนะครับ <laughs> นี่จะเหลือน็อต7ตัวที่เนี่ย มี8เนาะ2 4 6 8 8ตัว ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนจนเสร็จแล้วนะครับ โอ้เหนื่อยมากเลย นี่คือสภาพ จากการเอาออก ต้องเชื่อมออกนะครับ คือตัวนี้มันไม่ออก ตัวในมันไม่ออกนะ นี่ต้องเชื่อมออก อันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับใส่ครบไปละ ก็ได้ น็อตใหม่หนึ่งตัวแล้วก็ จะเหลือน็อตอีกหนึ่งตัวครับ ที่เราเอามาเชื่อมก่อน เดี๋ยวค่อยเบิกมาใส่ใหม่ ตอนนี้มีน็อตอยู่7ตัว วิ่งได้ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ